ในช่วงที่สถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ฝนตกทุกวันแบบนี้นักปั่นจักรยานหลายคนก็คงอยากจะปั่นจักรยานในบ้าน ทีนี้มันเกิดคำถามว่า Bike Roller หรือว่า Bike Trainer ที่เหมาะกับเราในคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CyclingStory ปั่นหาเรื่องนะครับ ในช่วงนี้ CyclingStory มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกครับในช่วงสถานการณ์ที่ฝนตกบ่อย ทุกวันแบบนี้แล้วก็น้ำท่วมนะครับไม่สามารถที่ทำให้เราไปปั่นจักรยานข้างนอกได้นะครับทำให้เกิดอุปสรรคนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์แนะนำกับเพื่อนๆนะครับว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ฝนตกแบบนี้ บางท่านก็อยากจะปั่นจักรยานในบ้านนะครับ ทีนี้มันก็มีอยู่ 2คำตอบให้เราเลือกที่เป็น bike roller หรือว่า bike trainer แน่นอนครับเจ้า bike roller กับ bike trainer นี้ก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปรู้จัก 6 ข้อที่พิจารณาเลือกซื้อเจ้า bike roller หรือว่า bike trainer กันนะครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกคือสำหรับคนที่ปั่นจักรยานใหม่ ๆ นะครับ มองหาเจ้า bike roller กับ bike trainer นี่ ผมจะแนะนำให้ใช้ที่เป็นตัว bike trainer นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนที่ปั่นจักรยานใหม่ๆ การทรงตัวอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ เจ้า bike trainer เนี่ยจะทำให้เราปั่นจักรยานได้ดีนะครับ มีความมั่นคงนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปใช้ตัวที่เป็น bike roller โอเค การ adjustment ของเจ้า bike roller อาจจะง่ายนะครับ เพราะว่าวัดจากฐานล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ปั่นจักรยาน แต่หลังจากนั้นนะครับสำหรับ คนที่เป็น beginner หรือว่าคนที่ปั่นจักรยานใหม่นะครับ โอกาสล้มหรือว่าโอกาสพลั้งพลาดนี่อาจจะมีมากกว่า bike trainer ฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ปั่นจักรยานใหม่นะครับ ให้ใช้ bike trainer จะมั่นคงมากกว่า และก็ปลอดภัยมากกว่านะครับ เรามาดูข้อที่2นะครับคือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ หลายๆท่านคงทราบนะครับว่าระหว่างเจ้า bike trainer กับ bike roller เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะหลายๆท่านที่ใช้เจ้า bike trainer อยู่บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยราคาหลักเป็นแสนเลยนะครับ มีพวกบลูทูธมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกมากมายนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า bike roller แล้วราคาแตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับเจ้า bike roller นี่ถ้าพูดถึงเรื่องของการ save cost เนี่ยผมว่าเหมาะสมเลยนะครับ เหมาะกับ ตัวผมเองหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านที่อยากจะปั่นจักรยานในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ เจ้า bike roller ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอันดับหนึ่งเลยนะครับ เรามาดูข้อที่3นะครับคือเรื่องของความรู้สึกนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึก feel ในการปั่นจักรยานเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเจ้า bike roller จะดีกว่า bike trainer นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเจ้า bike trainer เนี่ยมันจะ fix กับเรากับล้อจักรยานเรา เราไม่สามารถ ขยับตัวจักรยานไปซ้ายไปขวาได้นะครับ หรือว่าเอียงได้นะครับ ความรู้สึกมันจะแตกต่างกับเจ้า Bike Roller ซึ่งเจ้า Bike Roller เนี่ยมันจะได้ feel ในการปั่นจักรยานเหมือนออกไปปั่นจักรยานข้างนอกครับ เราสามารถขยับซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดนึงทำให้เรารับรู้ถึงการปั่นจักรยานอยู่ด้านนอกนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่4นะครับคือเรื่องของการจัดเก็บแล้วก็การขนส่งนั่นเองครับ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเจ้า Bike Roller กับ Bike Trainer แล้ว เจ้า Bike Roller เนี่ยสามารถจัดเก็บได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้เตียงใต้ตู้หรือว่าซอกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Bike Trainer แล้ว เจ้า Bike Trainer เขาอาจจะมีรูปร่างที่ใหญ่นะครับทำให้อาจจะจัดเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่5นะครับเป็นเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับความทนทานระหว่าง Bike Roller กับ Bike Trainer นี่ ผมบอกเลยว่าเท่าๆกันเลยครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยกให้กับเจ้า Bike Roller นะครับ เพราะว่า เขาเป็นโครงสร้างที่เรียบง่าย แล้วก็อายุการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายปีนะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการซ่อมบำรุงเนี่ยนอกจากจะเปลี่ยนพวกสายพานเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่รวมแล้วโครงสร้างที่แข็งแรงเนี่ยมันก็ทำให้มีความทนทานที่ดีนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าระหว่าง Bike Trainer กับ Bike Roller เนี่ย ใกล้เคียงกันเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Bike Trainer เนี่ยจะสังเกตว่าอุปกรณ์พลาสติก หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยทนความร้อนได้ดี อายุการใช้งานก็เยอะมากขึ้นนะครับทำให้ปัจจุบันเจ้า Bike Trainer กับ Bike Roller เนี่ยความทนทานใกล้เคียงกันนะครับ เรามาดูข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับ เป็นเรื่องของ คุณสมบัติด้านประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวที่เป็น Bike Roller หรือว่า Bike Trainer ดีนะครับ ทีนี้ครับผมบอกงี้เลยครับว่าข้อนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ปั่นจักรยานเองครับ เราจะบอกว่า Bike Roller ดีกว่าหรือ Bike Trainer ดีกว่านะครับ เพราะว่าคนที่ฝึกซ้อมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ปั่นแบบกระชาก บางคนก็แบบโยกซ้ายโยกขวานะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล บางคนก็ปั่นแบบธรรมดา แน่นอนครับ performance มันอาจจะไม่ดี แต่ถ้าบางคนปั่นโยกด้วย ขึ้นเขาจังหวะโยก 1 2 3 ไปแบบนี้ครับ performance มันก็จะดีตามมานะครับ เพราะนั้นแล้วเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับผู้ปั่นครับเป็นไงบ้างครับ นี่คือเรื่องราวที่ทางช่อง CyclingStory นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ระหว่างตัว Bike Roller กับ Bike Trainer ว่าเราจะเลือกแบบไหนดีในช่วงที่ฝนตกบ่อยๆ น้ำท่วม ไม่สามารถไปปั่นจักรยานได้ หรือบางคนไปปั่นสกายเลนบ่อยๆนะครับ แต่ออกไปปั่นไม่ได้เนื่องจากพายุเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าทุกภาคนะครับ ไม่สามารถไปปั่นจักรยานได้ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนที่มองหาตัว Bike Trainer หรือว่า Bike Roller กันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ใช้ Bike Roller อยู่รุ่นไหนแบบไหน หรือว่า Bike Trainer รุ่นไหนแบบไหน เอามาแชร์กันได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ทาง CyclingStory เราเปิดโอกาสเพื่อแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง CyclingStory กันด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด Subscribe ประมาณ 7,500 นะครับทยอยขึ้นไปที่10,000 Subscribe ด้วยกันนะครับ วันนี้ช่อง CyclingStory ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ